สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูก็จะไม่รอช้านะคะ รีบมาวาดต่อกันเลยนะคะ Henry Cavill นะคะ เราก็จะมาวาดต่อกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวครูปูก็จะมีของเล่นใหม่มาแนะนำกันนะคะ เราวาดต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็จะมาวาดกันนะคะ ดูวิธีการวาดแสงเงานะคะ แล้วก็แลเงาด้วย paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ใช้มันมีหลายขนาดนะคะ ก็ลองเลือกให้เหมาะกับงานของเราด้วยนะคะ ถ้าเป็นซอกเล็กๆ เราก็อาจจะใช้อันเล็กมาช่วยนะคะ นี่นะคะ เราก็วาดคิ้วนะคะ คือให้ให้ดูเส้นนะคะ เส้นให้ชัดเจนนะคะ ดูเส้นให้ชัดเจนช่วงปากนะคะ เราใช้อันใหญ่นะคะ เกลี่ยรูปหน้าของเขาก่อนก็ได้นะคะและกะระยะนะคะ จะ เอ่อ ช่วงผมนะคะ ที่ตกลงมานะคะ จะมีเส้นที่หน้าผากบางๆนะคะ ช่วงผมนะคะ จะอยู่ตำแหน่งตรงสันจมูกพอดีเลยนะคะ ตรง ตรงกับสันจมูกเลยนะคะ ที่ ที่เป็นเส้นผมนะคะแล้วเราก็ใส่ช่วงขมับลงไปนะคะ ไล่ช่วงขมับลงไปนะคะ ช่วงขมับนะคะ ตรงนี้จะ แคบเข้ามานิดนึงนะคะ เป็นช่วง เข่าของเขานะคะ ถ้า แบบผมมีความมันวาวนะคะ ให้เราระบายไปก่อนก็ได้ค่ะ เราค่อยลบออก ด้วยยางลบนะคะ ยางลบแท่งอะ เรา อันนี้หู ติ่งหูอยู่พอดีปลายจมูกนะคะ พอดีเลย ติ่งหูของเขา นะคะ ผมนะคะ ขมับ ช่วงริมฝีปากนะคะ โอ้ <laughs> ดินสอหักจริงเลยค่ะ กดหนัก ดินสอหักทุกครั้งนะคะ เป็น signature จริงๆแล้วล่ะค่ะทีนี้ <laughs> นะคะ ดู ดูไม่ยากนะคะ ให้ช่วงเส้นเข่าเนี่ย เคราเนี่ย เราก็ใส่ ไปเลยค่ะ ระบายแล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัดเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ฟุ้งนะคะ ต่อไปช่วงผมนะคะ ช่วงผม จอนผมใช่ไหมคะ ตรงนี้ ติ่งหู ไม่ใช่ติ่งหูนะคะ หูด้านบนนะคะ จะอยู่ตรงกับประมาณตำแหน่งต่ำกว่าคิ้วนิดเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราต้องสังเกตตลอดเวลาเลยนะคะว่าช่วงไหนอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราแบบสามารถวาดออกมาได้เหมือนและใกล้เคียง ใกล้เคียงที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตรายละเอียดได้ชัดเจนเนี่ย เราก็สามารถที่จะวาดได้ใกล้เคียงที่สุดหรือเหมือนที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ตีสเกลนะคะ เราก็ต้องใช้ความช่างสังเกตนะคะ เยอะๆนะคะ ครูปูวาดไปบ่นไปนะคะ ก็เลย <laughs> อาจจะพูดแล้วแบบว่ามันต้องใช้สมาธิมากเลยนะคะ ในการพูดไปบ่นไปวาดไป <laughs> นะคะ ก็เป็นประมาณว่าเป็นสไตล์นะคะ ที่ถนัดที่สุดเลยนะคะ คือเป็นคนที่แบบว่าหยิบดินสอมาแท่งหนึ่งแล้วก็วาดรูปไปเลยนะคะ ไม่ คือใช้หลายแท่งแล้วมัน มันเป็นทางการเกินไปอะนะคะ จริงๆแล้วอะสไตล์ครูปูอาจจะบางครั้งแค่อยากวาดลูกตากับคิ้วแค่นั้น อยากวาดปากผู้หญิงคนนี้อะไรแบบเนี้ย แบบนั้นนะคะ คือแบบว่าไม่ได้วาดครบหมดสมบูรณ์นะคะ เป็นประเภทที่ว่าบางครั้งผมก็ยังเหมือนไม่เสร็จเลยนะคะ เป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นสไตล์ที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากวาด วาดหน้าคนนี้วาดตาคนนี้ตาเขาสวยดีอะไรเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันต้องมีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่เราจะ เอ่อ หยิบรูปรูปหนึ่งมาวาดนะคะ ไม่ได้วาด ไม่ได้เลือกว่าเราจะวาดได้ทุกรูปนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ครูปูแบบว่าผ่านมานะคะ ก็คือว่ารูปบางรูปอะนะคะ เราก็ไม่ได้อยากจะวาดเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ แต่ว่ารูปบางรูป เอ้ย ทำไมเราอยากวาดรูปนี้มากนะคะ เพราะว่าเราดูมาตั้งแต่นานมาแล้วนะคะ บางครั้งนะคะ รูปที่ครูปูดูมาตั้งแต่สมัยเรียนวิทยาลัยครู แล้วยังเก็บไว้อยู่เนี่ย แล้ววันหนึ่งเราก็เอามาวาดนะคะ แล้วเราไม่คิดว่าเราจะวาดได้นะคะ คือวาด วาดด้วยสีน้ำอะนะคะ นี่คือเป็นประสบการณ์จากการที่เราดูภาพหน้าคนมาตลอดนะคะ มันก็เลยอาจจะประทับลงในจิตใต้สำนึกของเราก็ได้นะคะ ทำให้เราแบบว่าเราไม่รู้เลยนะคะว่าสิ่งที่เราดูมาตั้งแต่ เด็กหรือว่าอะไรเนี่ย มันประทับในจิตใต้สำนึกเรา แล้ววันหนึ่งนะคะ พอครูปูวาด รูปสีน้ำดู โอ้ เราสามารถเอารูปนั้นมาวาดได้นะคะ คือจากที่เราไม่คิดว่ารูปนี้จะมาวาดด้วยสีน้ำนะคะ เราก็สามารถวาดได้นะคะ เพราะว่าเหมือนเราดูมา บ่อยจน เข้าไปประทับในจิตใต้สำนึกของเราแล้วนะคะ เรื่องจิตใต้สำนึก ก็ครูปูชอบมากศึกษาเรื่องจิตใต้สำนึก แล้วก็กฎแรงดึงดูดก็ชอบเรื่องนี้นะคะ เนี่ย ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าสิ่งที่เรา เอ่อ เห็นเนี่ยประทับในจิตใต้สำนึก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ตาเราเห็นเนี่ย แสดงว่าเราดูอะไรบ่อยๆนะ มันก็จะ บันทึกในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ดังนั้น ก็ลองดูนะคะ ใครชอบดูการ์ตูนวาดการ์ตูนดูบ่อยๆ เราก็วาดได้นะคะ เราก็จะวาดเป็นนะคะ ใครวาดชอบดอกไม้ ดูดอกไม้บ่อยๆ เราก็วาดได้นะคะ เพราะว่าเราได้ ประทับไว้ในจิตใต้สำนึกเรียบร้อยแล้วนะคะ จิตใต้สำนึกของเรานี่มีพลังมหาศาลมากเลยนะคะ อืม ก็ เอ่อ สอนวาดรูปนะคะ แต่ก็ มีประสบการณ์อะไรครูปูก็จะมาแบ่งปันให้ เอ่อ ฟังกันนะคะ อืม เป็นยังไงบ้างคะ Henry Cavill นะคะ ที่ น้องสกายขอมา ไม่ทราบว่า <laughs> เป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ ลองดูนะคะ ดูดู ดูไป นะคะ ทำได้ไหมคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ ถ้าเราลากเส้นฝึกเส้นบ่อยๆนะคะ สไตล์นี้ก็จะแบบง่ายคล้ายแบบสเก็ตมากกว่านะคะ เป็นการสเก็ตมากกว่า คือแบบว่า วาดอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าเราวาดแบบ ดินสอหลายด้ามนะคะ แบบที่ครูปูวาดบางครั้งแบบ เรา ถ้าไม่ใช่สไตล์ที่เราถนัดนะนะคะ มันก็จะวาดออกมาไม่ ไม่สนุกอะค่ะ เข้าใจไหมคะ คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เอ่อ อย่างเป็นทางการมากนะคะ เรา เราต้องวาด แต่ว่าดินสอแท่งเดียวเนี่ย เราสามารถ วาดได้ ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูปูลบปากตรงนี้หน่อยนะคะ รู้สึกว่า จะ ยังไม่ค่อยได้สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะ อืม นี้นะคะ ปากเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ คือคน ครูปูเคยอ่านเจอนะคะ คนที่เป็นศิลปินน่ะ แตกต่างจากคนธรรมดาตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงที่ว่าเขาสามารถสังเกตรายละเอียดของสีสันได้อย่าง ละเอียดลึกซึ้งอะนะคะ ถ้าคนธรรมดาดูก็จะดูผ่านๆ ไม่ ไม่ได้สนใจรายละเอียดอะไรใช่ไหมคะ แต่คนที่เขาเป็นศิลปินเนี่ย เขาก็จะดูอย่างลึกซึ้งเลยว่าสีนี้มันเป็นยังไง บางครั้งผสมกันแล้วก็โอ้ มัน มันได้สีเหมือนแบบเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ครูปูเพิ่ง เอ่อ รู้ว่าศิลปินก็คือผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะ เขาก็จะมีความลึกซึ้งในการมองนะคะ มองให้ทะลุ ปรุโปร่งกันเลยทีเดียวนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้า คนธรรมดามองเขาอาจจะมองแบบไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่นะคะ แต่คนที่เป็นศิลปินเนี่ย เขาจะแบบมอง ลึกลงไปเลยนะคะ มองชัดเจน มองแล้วก็ แยกแยะได้อย่างละเอียดนะคะ นี่แหละค่ะ คือความสามารถของคนที่เป็นศิลปินนะคะ ที่ครูปูอ่านเจอนะคะ ก็เอามาแบ่งปันนะคะ ความรู้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็สนุกไปกับการวาดนะคะ อ่า อืม พอ พอจะวาดกันได้ไหมคะ ยากไหมคะ ดินสอนะคะ ที่ครูปูใช้ดินสอกด เพราะว่าอีก เอ่อ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจเหลานะคะ เป็นเพราะว่ามัน มันใช้ง่ายสะดวกอะ ก็คือไม่ต้องเหลา แล้วก็อีกอย่างมัน เป็นไส้ที่แบบแหลมคมเหมือนเข็มอะ นึกออกไหมคะ คือเวลาพอไส้เล็กแหลมคมเนี่ย มันจะวาดได้ภาพคมชัดไงคะ ตรงนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะ ทำให้เราแบบ วาดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเหลาดินสอ นะคะ บ่อยๆนะคะ แต่เราสามารถ ถ้าเราใช้ดินสอธรรมดานะคะ เราก็สามารถหมุนไปหาด้านแหลมได้นะคะ ถ้าเกิด ไม่ ไม่อยากเหลาบ่อยๆนะคะ เราก็พยายามหมุนดินสอ เพราะว่าเราใช้ด้านเดิมมันก็จะทู่ลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าเราวาด เอ่อ ด้านเดิมอะใช่ไหมคะ เราก็ต้อง คอยหมุนไส้ดินสอไปเพื่อจะได้ด้านที่ คม คมขึ้นนะคะ แหลมขึ้น โอเค อาจจะ ระบายไปก่อนนะคะ ช่วงผม พอจะเป็น Henry Cavill ไหมคะ แควิลนะคะ พอจะออกมาคล้ายคล้ายคลึงหรือเปล่าคะ อันนี้ก็วาด ให้ดูเป็น ตัวอย่างนะคะ ใครอยากไปวาด บ้างก็ ลองลองวาดดูนะคะ ทิศทางของผมนะคะ รู้สึกว่ากระดาษมันมันจะลื่นเกินไปนะคะ เนื้อกระดาษตอนที่เขาผลิตออกมาใหม่เนี่ย มันไม่เหมือนกับเนื้อกระดาษ ของเก่านะคะ รู้สึก มันมันจะลื่นมากเลยตอนนี้นะคะ ตัว ตัวกระดาษนะคะ เน้นนะคะ เน้นตา ให้เข้มขึ้นนะคะ เส้นนะคะ เส้น ดูเส้นทิศทางของ เคราของเขานะคะ จริงๆเขาจะมี แต่เขาไม่ ไม่ถึงกับว่า มี มีหนวด มีหนวดสีขาว มีเคราขาวนะคะ ที่อุปกรณ์ที่ครูปูจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ ครูปูก็กลัวว่าเดี๋ยวเมมเต็มจะตัดไป ไม่ใช่เดี๋ยวโทรศัพท์ตัดไปนะคะ ก็ ครูปู วาดให้ดู เท่านี้นะคะ พอจะเป็น เฮนรี่หรือเปล่าคะ โอเคไหม นะคะ เฮนรี่ เดี๋ยวครูปูมาแนะนำอุปกรณ์นะคะ เออ กลัวว่าจะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือครูปูจะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นะคะ วันนี้นะคะ ก็คือของเล่นใหม่เนี่ย เคยเห็นไหมคะ เป็นลักษณะของ เอ่อ เป็นแท่งแล้วก็มีด้ามเหล็กออกมานะคะ ก็มีหัวเป็นปุ่มเล็กนะคะ ทั้งสองด้าน อันนี้ปุ่มใหญ่กว่า อันนี้ปุ่มเล็กกว่านะคะ วิธีใช้นะคะ ก็สมมุติเราวาด เอ่อ รูป คนมีหนวดเคราแบบว่า มี มีแบบ สีขาวอะไรแบบนี้นะคะ สมมุติเราวาด นะคะ เราใช้อันนี้นะคะ แบบ ที่เป็นช่วงหนวดสีขาวของเขาอะนะคะ เราใช้อันนี้กดเลยนะคะ เราใช้กด กดลงไปนะคะ อืม ช่วงที่เป็น สมมุติว่าเป็นหนวดสีขาวนะคะ หนวดสีขาว ใช้อันนี้ค่ะ ปุ่ม กดลงไปในกระดาษ ควรใช้กระดาษที่เนื้อหนาหน่อยนะคะ เพราะกระดาษอย่างที่ครูปูวาด เฮนรี่เมื่อกี้ มัน มันจะบางไปแล้วมันทำให้กระดาษทะลุได้นะคะ แล้วเราก็มา ระบายนะคะ ระบาย เห็นไหมคะ มันก็จะ ขึ้นมาเป็นแบบหนวดเลยนะคะ ว่าเราใช้อันนี้ เป็น เป็นหนวดนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสีขาวอะ คือลักษณะ เราขีดเป็นเส้นๆไว้ แล้วก็เป็นหนวดสีขาว เห็นไหมคะ มันก็จะ เห็นชัดไหมคะ พอจะเห็นชัดไหม เรา เราใช้อันนี้แหละค่ะ ขีดเป็นเส้นนะคะ แล้วก็วาดเป็นหนวด สมมติหนวดสีขาว เคราสีขาว เห็นไหมคะ มันจะเป็น ที่ไหวอะ ก็เรา เราลอง กดดูนะคะ เนี่ย กดลงบนกระดาษ แล้วระบายดู เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเส้นสีขาวเนี่ย เราจะทำใช้ประโยชน์อะไรโดยที่เราไม่ต้องเว้นขาวเลยนะคะ แค่เราใช้เครื่องมือนี้นะคะ ขีดลงบนกระดาษนะคะ แล้วก็ระบายนะคะ เห็นไหมคะ นี่เราก็จะได้ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็วาดให้ดูแล้วนะคะ ไม่รู้เฮนรี่จะเป็นที่ถูกใจของทุกคนหรือเปล่านะคะ วันนี้ครูปูก็มาแนะนำนะคะ วิธีการวาดรูปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าครูปูจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ อยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคอมเมนต์ทุก ที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครูปูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีนะคะ